หอมเนยมากๆเลยนะคะ
พ่อค้าเนี่ยโกงฉัน
เอาคุณเป็นเมียหรอกนะ
แล้วแกเป็นใครมาเสือกอะไรฮะอ้วนก็อ้วนดำก็ดำ
พนักงานออฟฟิศกระจอกกระจอก
ข้าวโพดคลุกเนยครับข้าวโพดคลุกเนยฟรีท็อปปิ้งครับข้าวโพดคลุกเนยไหมครับ
ข้าวโพดคลุกเนย20 บาทเองเหรอคะ โอ้โหพ่อค้าสงสัยกินข้าวโพดคลุกเนย <laughs> จนตัวบวมแบบนี้ละสิ งั้นฉันเอาหนึ่งถ้วยค่ะ
ได้เลยครับว่าแต่จะรับท็อปปิ้งอะไรดีครับ
ใส่เป็น อ๋อโอวัลตินแล้วก็ นมข้นค่ะ
ได้เลยครับท็อปปิ้งเป็นโอวัลตินกับนมข้นใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ค่ะ น้ำลายไหล
นี่ครับลูกค้า20 บาทครับ
อ๋อค่ะ นี่ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
โอ้ยขอชิมตรงนี้เลยนะคะ
ครับ
ข้าวโพดคลุกเนยของพ่อค้าเนี่ยหอมเนยมากๆเลยนะคะอร่อยจริงๆเลยค่ะ ไว้ฉันเนี่ยจะมาซื้ออีกนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะครับพอดีว่าผมเพิ่งเปิดร้านเป็นอาทิตย์แรกนะครับยังไงก็ฝากบอกต่อด้วยนะครับ
ได้ค่ะอร่อยแบบนี้ต้องบอกต่อค่ะโอเคนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ข้าวโพดคลุกเนยท็อปปิ้งฟรีงั้นเหรอ ดีเลย งั้นฉันเนี่ยสั่งเยอะๆเลยละกันจะได้คุ้มๆว้าย sorry
ค่ะ
ลูกค้าครับรับอะไรดีครับ
ฉันเอาข้าวโพดคลุกเนยขอท็อปปิ้งอันนี้อันนี้อันนี้แล้วก็อันนี้ขอเยอะๆเลยนะคะเพราะว่าฉันชอบ
ได้เลยครับ
โอ้เยอะจัง
ข้าวโพดคลุกเนยใส่ทุกอย่าง20 บาทครับ
อะไรกัน20 บาทได้แค่นี้งั้นเหรอน้อยไปหรือเปล่าอ่ะไหนร้านบอกว่าข้าวโพดคลุกเนยเนี่ยท็อปปิ้งฟรีไม่ใช่เหรอแต่ใส่ให้อย่างเล็กๆน้อยๆแค่นี้เนี่ยนะช่วยพอหรอกน้อยไปอ่ะ
ไม่น้อยนะครับผมก็ใส่ท็อปปิ้งให้เกือบเต็มถ้วยเลยนะครับแบบนี้มันก็สมกับราคาแล้วนะครับ
สมราคาแล้วทำไมพ่อค้าเนี่ยไม่กำหนดไปเลยล่ะว่าราคาท็อปปิ้งเนี่ยมัน5 บาท10 บาทแล้วจะบอกทำไมว่าฟรีอ่ะ อ่ะเพิ่มให้ฉันหน่อยละกัน เอาฉันพูดไม่ดียังไงฮะตักให้ฉันเพิ่มหน่อยค่ะ
ครับครับได้ครับ
โอ้โห ของฟรีนะเนี่ยทำไมขอแล้วขออีกไม่รู้จักพอเลยวะ
เอาอีก
ถ่ายคลิปไปดีกว่า
โอ้ ระวังหกนะครับ
เดี๋ยวก่อนนะอันนี้เพิ่มให้แล้วเหรอเพิ่มให้แค่นี้เนี่ยนะ นี่อย่าบอกนะว่าพ่อค้าห่วงของจะเก็บไว้กินเองอะ อ้วนก็อ้วนดำก็ดำ ลูกค้าเนี่ยก็ไม่มีใครเข้าร้านเลยสักคนแทนที่จะแถมให้เยอะแต่ใส่ให้แค่นี้ขี้งกชะมัดเลย
ผมไม่ได้ขี้งกนะครับแล้วท็อปปิ้งที่ผมใส่ให้ก็เต็มถ้วยแล้วนะครับ
เต็มถ้วยเนี่ยนะเต็มถ้วยเห็นไหมมันยังใส่ได้อยู่เลยนี่พ่อค้าอย่าบอกนะว่าพ่อค้าปาดเหงื่อแล้วเหงื่อของพ่อค้าเนี่ยไหลลงบนข้าวโพดคลุกเนยฉันอะอี เหม็นเปรี้ยวจะมาเลย
ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ผมซับเหงื่อตลอดเลยไม่มีเรื่องแบบนั้นแน่นอนครับ
อ้วนดำไม่พอนี่ยังหลอกคนอื่นอีกดีฉันจะประจานพ่อค้าว่าพ่อค้าเนี่ยโกงฉัน
คุณครับอย่าโพสต์ประจานเลยนะครับขอร้องด้วยครับช่วงนี้ลูกค้ากำลังติดเลยขอร้องนะครับผมยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะครับอย่าโพสต์เลยนะครับนะครับ
ฉันจะบอกให้นะฉันเนี่ยเป็นนักรีวิวอาหารเวลาฉันพูดอะไรก็ทุกคนเนี่ยจะฟังฉันหมดเลยแต่ถ้า ให้ฉันกินฟรีเนี่ยฉันอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้นะ
ได้ครับถ้างั้นผมให้ลูกค้ากินฟรีเลยนะครับ แต่ช่วยผมโปรโมทร้านหน่อยนะครับ
ชอบนักใช่ไหมของฟรีอ่ะ คนแบบเนี้ยต้องสั่งสอนให้เราจำ
โอ๊ย ยังไม่มืดเลยนี่งั้นถ่ายฟีดหน่อยละกัน เฮ้ย ดูสิอ้วนก็อ้วนดำก็นี่มันอะไรเนี่ย ใครทำแบบนี้กับฉันวะ อ๋อ ต้องเป็นพ่อค้าอ้วนดำคนนั้นแน่ๆเลยที่เอาคลิปฉันไปโพสต์ลงแบบเนี้ย หน่อย ลูกค้าแบบนี้ก็มีอยากได้แสงมากใช่ไหมแล้วอย่าสนับสนุนคนแบบนี้เลยนะคะเราต้องช่วยกันอุดหนุนพ่อค้า อะไรวะ
คนแบบนี้ยังมีอยู่อีกเหรอ ขอให้โดนบ้างเถอะ
ว่าให้แต่คนอื่นไม่ดูสภาพตัวเองเลยยังกับตัวเองเนี่ยดูดีมากอะ
บูลลี่เขาและยังอยากได้ของฟรีอีกน่าไม่อาย
โอ๊ยมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้วะ โทรมาในตอนนี้เนี่ย ฮัลโหลค่ะ อะไรนะคะไล่ออกเดี๋ยวก่อนสิคะต้องเข้าใจผิดกันแน่ๆเลยค่ะแล้วว่าเราต้องมีเรื่องคุยกันเดี๋ยวก่อนสิคะคุณ โอ๊ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย นี่มันยายดาฉายาของฟรีนี่นะ
ใช่ใช่โดนไล่ออกเพราะตัวเองแท้ๆ
นี่มองอะไรไม่เคยเห็นเรื่องไงฮะ
ชอบหลอกกินฟรีดีนักสมควรแล้วแหละ
ข้าวโพดคลุกเนย20 บาทเหลือแค่3ชุดเท่านั้นนะครับข้าวโพดคลุกเนยไหมครับ
นี่ แกเป็นคนถ่ายคลิปฉันใช่ไหมได้ฉันจะแจ้งตำรวจมาจับแก
ถ่ายคลิปอะไรเหรอครับผมไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย
แกทำเป็นใส่ซื่อหน่อยเลยฉันรู้นะว่าแกไม่พอใจที่ฉันด่าแกว่าอ้วนแล้วก็ดำอ่ะแกถึงได้ถ่ายคลิปฉันโพสต์ลงโซเชียลใช่ไหม ได้แกรอดูได้เลยนะฉันจะแจ้งตำรวจมาจับแกข้อหาถ่ายคลิปฉันโดยไม่ได้รับอนุญาต
นี่คุณครับคุณมีปัญหาอะไรกับผมมากไหม เมื่อวานก็ทีหนึ่งแล้วมาบูลลี่ผมแล้วมาวันนี้ยังใส่ร้ายผมว่าผมถ่ายคลิปประจานคนอีกผมขอถามหน่อยเถอะวันวันหนึ่งเนี่ยคุณไม่รู้จะทำอะไรแล้วเหรอถึงมาหาเรื่องคนอื่นไปทั่วแบบนี้ ผมขอแนะนำนะครับคุณเนี่ยเอาเวลาไปทำสิ่งที่มีประโยชน์เถอะ
นี่แก อ๋อ ที่แกโมโหแบบนี้เนี่ยก็เรียกร้องความสนใจจากฉันว่างั้น <laughs> แต่เสียใจด้วยนะเพราะว่าฉันเนี่ยไม่สนใจผู้ชายที่ดำและอ้วนแบบนี้หรอก <laughs> แถมยากจนอีกด้วยใครเขาจะเอาอ่ะ
<laughs> คุณว่าตัวเองเนี่ยดีเลิศประเสริฐศรีมาจากไหนล่ะครับ ผอมแห้งแถมปากก็ยังเสียอีกผมกล้าพูดเลยนะไม่มีผู้ชายคนไหนเอาคุณเป็นเมียหรอกนะรวมไปถึงผมด้วย แล้วผมขอบอกไว้ก่อนว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็นคนถ่ายคลิปคุณ
เหรอถ้าไม่ใช่แกแล้วจะมีใครหน้าไหนฮะทั้งร้านเนี่ยก็มีแค่แกกับฉัน
ฉันเองเลยค่ะที่เป็นคนถ่าย ทำไม คุณมีปัญหาหรือไง ฉันจะบอกให้นะที่คุณโดนไล่ออกเนี่ยมันก็สมควรแล้ว
แล้วแกเป็นใครฮะมายุ่งอะไรด้วย อ๋อ อย่าบอกนะว่าพวกแกสองคนเนี่ยร่วมหัวกันอะ ได้ฉันจะแจ้งความเนี่ยมาจับพวกแกสองคนเข้าคุกพร้อมกันเลย
แจ้งเลยค่ะฉันเองเนี่ยก็จะแจ้งเหมือนกันว่าคุณเนี่ยแอบอ้างตัวเองว่าเป็นนักรีวิวอาหาร แต่ที่จริงแล้วเนี่ยไม่ใช่เลย วันก่อนก็เพิ่งไปแอบกินฟรีมาไม่ใช่เหรอคะ นี่แต่งตัวดูดีในโซเชียลแต่ที่ไหนได้เป็นแค่พนักงานออฟฟิศกระจอกกระจอก
คือมันไม่ใช่แบบนั้นสักหน่อยอย่ามากล่าวหากันมั่วซั่วแบบนี้นะ
ฉันไม่ได้กล่าวหาแต่ว่าฉันเนี่ยมีหลักฐาน ตอนนี้เนี่ยทุกคนเขาเห็นคลิปของเธอหมดแล้ว ถ้าให้ฉันเดานะคนรอบข้างของเธอเนี่ยก็คงรังเกียจแล้วก็ไม่อยากอยู่ใกล้ เวลาไปไหนมาไหนเนี่ยก็คงมีแต่คนซุบซิบนินทา อีกหน่อยนะฉันว่า คงไปนอนในคุกแล้วล่ะ
ฉันขอโทษนะฉันไม่ตั้งใจจริงๆอ่ะคืออย่าฟ้องฉันเลยนะฉันไหว้ล่ะนะ คุณคะฉันขอโทษนะคะต่อไปนี้เนี่ยฉันจะไม่บูลลี่คุณว่าอ้วนดำอีกแล้วนะคะฉันขอโทษจริงๆค่ะ
คิดว่าขอโทษแค่นี้ แล้วเรื่องมันจะจบไหมเหรอฮะ
อะไรกันฮะฉันก็ขอโทษไปละแค่นี้เนี่ยฉันก็อายมากพอที่จะไม่กล้าออกจากบ้านแล้วนะ เธอเห็นไหมว่าพ่อค้าหญิงตรงเนี้ยมันยังไม่บอกเลยว่าจะเอาเรื่องฉันอะแล้วแกเป็นใครมาเสือกอะไรฮะ
แล้วใครบอกคุณล่ะครับว่าผมเนี่ยจะไม่เอาเรื่องคุณ
เอ้าแกว่ายืนตั้งนานสองนานไม่เห็นจะบอกอะไรเลยนี่ว่าจะเอาเรื่องฉันอะ
พูดทีหลังดังกว่าคุณเคยได้ยินไหม แล้วที่ผมอ้วนแบบนี้มันก็ไม่ได้เป็นหนักหัวใครนี่
เนี่ยแกว่าฉันเหรอฮะ
เงียบ แล้วก็ฟัง คนแบบเธอเนี่ยสมควรแล้วแหละที่โดนแบบเนี้ยวันหลังจะได้ไม่กล้าไปทำกับใครอีก ออกไปได้ละเกะกะหน้าร้านเขา
เออออกไปแน่ฝากไว้ก่อนเถอะ ว้าวโอ๊ย <laughs> นี่พวกแกกล้าทำฉันเหรอ รอดูไว้เลยนะฉันจะกลับมาเอาคืนพวกแกแน่
ครับอย่าลืมกลับมาเอาคืนล่ะ
เออมาเอาแน่